อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปนะคะคุณผู้ชมชายอายุ 67 ปีเนี่ยออกไปหาผักหวานในป่าทีนี้หายตัวไปหลายวันทางญาติก็เป็นห่วงมากเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันออกค้นหาสุดท้ายไปพบเป็นศพค่ะ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กว่า100 นายเลยนะคะคุณผู้ชมร่วมกันค้นหานายสมศักดิ์สละเหมยอายุ 67 ปีเป็นชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังได้รับแจ้งว่าสูญหายแล้วก็ขาดการติดต่อกับญาติหลังออกไปหาของป่าที่ป่าบ้านห้วยระพริ้งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งแต่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันเดินเท้ารัศมี 5 กิโลเมตรไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้สูญหายจอดทิ้งเอาไว้อยู่บริเวณเส้นทางหมู่บ้านห้วยระพริ้งแต่ไม่เจอตัวก็เดินเท้าต่อในจุดที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผาผักหวานเพราะว่าจุดนี้เต็มไปด้วยผักหวานค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลิ่นเหม็นเน่าลึกลงไปกว่า 50 เมตรเลยค้นหาด้วยการตรวจสอบมัดเชือกโรยตัวลงไปยังหน้าผาซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยโขดหินขนาดใหญ่แล้วก็ไปเจอจริงๆค่ะพบศพนายสมศักดิ์เนี่ยนอนคว่ำหน้าสภาพเริ่มขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงด้านหลังยังสะพายกระเป๋าเป้นะคะภายในมีผักหวานหลายมัดจากนั้นนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาซึ่งกว่าจะขึ้นมาได้คุณผู้ชมคะจากสภาพที่เป็นหน้าผาแบบนี้มันก็ทุลักทุเลนะคะเป็นเหวลึกเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 30 นาทีถึงนำร่างขึ้นมาจากหน้าผาได้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะปีนขึ้นไปเก็บผักหวานที่นี่พลาดนะคะไปเหยียบกิ่งไม้หักแล้วร่วงตกลงมาซึ่งจุดนั้นมีหินจำนวนมากก็เลยขึ้นไม่สามารถที่ขึ้นมาได้ทำให้เสียชีวิตนะคะทางญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ